สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่เอ็มเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ พี่เอ็มนะครับจะพาทุกคนมาเรียนรู้กับ การหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะ เริ่มตัวอย่างครับพี่เอ็มจะมีมาฝากนิดนึงนะครับ อย่างเช่นคำว่าร้อยละนะครับ ร้อยละ70อย่างเงี้ย คำนี้นะครับคำว่าร้อยละแสดงว่ามันเป็น70ส่วนด้วย100นะครับ หรือเท่ากับ 70% นั่นเองงงไหมครับ คำว่าร้อยละ70ก็คือ70ส่วน100หรือ 70% นั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ร้อยละ45อย่างเงี้ย เท่ากับเท่าไหร่ครับ มันจะเป็น45ส่วนด้วย100หรือ 45% นะครับโอเค ถ้าเราเจอคำว่าร้อยละนะครับแสดงว่ามันมีส่วนเป็น100นะครับ หรือเจอคำว่า 70% อย่างนี้แสดงว่ามันต้องมีส่วนเป็น100แน่นอนนะครับ3ตัวนี้นะครับ เนี่ย3ตัวนี้ มีค่าเท่ากันความหมายเดียวกันนะครับ คือร้อยละ70จะเท่ากับ70ส่วน100แล้วก็เท่ากับ 70% นะครับ โอเค นี่คือพื้นฐานของคำว่า ร้อยละนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างครับในการหาค่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเอง คำว่า โรงเรียนหน้าตาดีมีนักเรียน300คน เป็นนักเรียนหญิงร้อยละ60ของนักเรียนทั้งหมดนะครับ แล้วโรงเรียนหน้าตาดีแห่งนี้มีนักเรียนหญิงกี่คนนะครับ ง่ายๆเลยครับให้เรา ตั้ง300ไว้เลยนะครับ นี่ครับ ตั้งไว้เลย แล้วก็เอาอะไรครับมาคูณ คำว่า ร้อยละ60แสดงว่าเมื่อกี้ ก็คือ60ส่วน100ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เห็นไหม ตรงนี้ครับ เอา300คนนี้นะครับมาตั้งไว้เลย แล้วเราค่อยเอาเปอร์เซ็นต์นะครับ มาคูณ นี่คำว่าร้อยละ60แสดงว่าเป็น 60% ใช่ไหมครับ 60% ก็คือ60ส่วนด้วย100นั่นเองตรงนี้ ต่อไปเราก็หาคำตอบเลยครับ มันก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวพี่ตัดเลขก่อน 0ตัด 0 0ตัด 0หมดแล้วนะครับ เหลืออะไรครับคราวนี้เหลือแค่30คูณ6นั่นเอง30คูณ6คือเท่าไหร่ครับ6 3เป็น18เติม0เข้าไปนะครับเป็น180คนนะครับเสร็จแล้ว เห็นไหมเพราะฉะนั้น นรนักเรียนหญิงเนาะ มี180คนโอเคเสร็จแล้วครับ เรียบร้อย ง่ายไหมครับง่ายมากเลยหลักการก็คือเอาจำนวน นักเรียนทั้งหมดนะครับตั้งไว้นะครับเป็น300แล้วก็คูณด้วย ร้อยละครับ เขาบอกว่าร้อยละ60ก็คือ60ส่วนด้วย100นะครับ โอเคแล้วก็ตัดเลขธรรมดานะครับ0ตัด0นะครับตัดไปทุกตัวเลย แล้วเราจะได้180คนนั่นเองครับ ง่ายไหมครับ ง่ายมากเลย โอเคต่อไปมาดูตัวอย่างที่2ครับ เขาบอกว่า ตะวัน ตะวันสอบคณิตศาสตร์ได้32คะแนน จากคะแนนเต็มทั้งหมด40คะแนน ตะวันสอบได้กี่เปอร์เซ็นต์ของคะแนนเต็มนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับใช้ในการ เช็คข้อสอบที่เราทำข้อสอบได้นะครับ เริ่มเลยครับ เราก็เอา32เป็นตัวตั้งนะครับP เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกัน หารด้วย คะแนนทั้งหมดนะครับที่มีนะครับแล้วก็คูณด้วย100โอเค32นี้คือ คะแนน ที่ได้นะครับ ส่วนนี้คือ คะแนนเต็มนะครับ คะแนนเต็ม พูดง่ายๆคือเอาคะแนนที่ได้เป็นเศษ แล้วเอาคะแนนเต็ม โอ้ยคัดเต็มกันนะ <laughs> คะแนน เต็มนะครับ เป็นส่วน ง่ายไหมครับ ง่ายมากเลย โอเคต่อเลยครับ คะแนนที่ได้เป็นเศษนะครับคือ32ครับสอบได้ตะวันสอบได้32คะแนนเอาเป็นเศษ จากคะแนนเต็ม40ก็คือเอาเป็นส่วนนะครับตัวนี้ แล้วก็คูณด้วย100นะครับ เริ่มกันเลย0ตัด0โอเค4อะไรนะได้32 4 1เป็น4 4 8หรือเปล่าครับ4 8เป็น32นะครับโอเคมันก็จะเหลือเป็น8คูณด้วย10นะครับเพราะว่าเราตัดศูนย์ไปแล้ว1ตัวมันจะเหลือแค่10โอเคแสดงว่า8คูณ10เป็น80นะครับโอเค แสดงว่า ตะวัน สอบได้ 80% นั่นเอง นะครับ โอเคเรียบร้อย ง่ายไหมครับ หลักการง่ายๆเลยก็คือ เอาคะแนนที่ได้เป็นตัวเศษนะครับตัวนี้ เอาคะแนนที่ได้เป็นตัวเศษ แล้วก็เอาคะแนนเต็มนะครับเนี่ยเต็ม40มาเป็นตัวส่วน แล้วก็ ถ้าเขาถามหาเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เราคูณด้วย100เสมอนะครับ คูณด้วย100เสมอ ถ้าถามหาเปอร์เซ็นต์ต้องเอามาคูณด้วย100เสมอนะครับก็คือ ตะวันสอบได้ทั้งหมดเป็น 80% นั่นเองนะครับ ง่ายไหมครับสำหรับการหาร้อยละเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ก็มีมาฝากทุกคนเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ